ซีรีส์ฝันบอกทาง เสียงจากใจ ตอนที่หนึ่ง ฝันเห็นงู พันธนาการแห่งรัก หรือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง เมื่อคืน คุณฝันถึงงูใช่ไหม บางทีมันอาจไม่ใช่แค่ภาพในฝัน แต่มันคือเสียงเรียกจากพลังบางอย่างที่อยู่ลึกในใจคุณ งูในความเชื่อโบราณ มันไม่ได้เป็นแค่สัตว์ต้องห้าม แต่มันคือตัวแทนของพลังชีวิต การเปลี่ยนแปลงและความลับของจิตใจ งูในฝันเกี่ยวกับความรัก หากฝันว่างูเลื้อยมาหา หรือพันร่างเรา นั่นคือสัญญาณของความผูกพันบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้น คนโสดอาจได้พบคนที่ถูกดึงดูดด้วยแรงแห่งโชคชะตา ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์กำลังจะเข้าสู่ช่วงพิสูจน์ใจ งูในฝันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงชีวิต หากงูในฝันลอกคราบ มันคือสัญลักษณ์แห่งการปล่อยของเก่าเพื่อเริ่มต้นใหม่ ฝันนี้มักเกิดขึ้นในช่วงที่จิตใจเรากำลังโตขึ้นโดยไม่รู้ตัว งูในฝันเกี่ยวกับพลังลี้ลับและการเตือนใจ หากงูในฝันจ้องเรา หรือเลื้อยหนี มันอาจหมายถึงสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงในชีวิตจริงกำลังตามมาทักทายอีกครั้ง อาจเป็นคนเก่า ความกลัวเก่า หรือแม้แต่ความจริงที่เราไม่อยากยอมรับ ตัวเลขนำโชคประจำฝันนี้ ห้าเก้า เก้าห้า เก้าศูนย์ห้า งู ไม่ได้มีไว้ให้กลัว แต่มันมีไว้ให้เข้าใจ เพราะในความลึกลับของมัน มีพลังแห่งการเติบโตซ่อนอยู่ บางครั้ง ความผูกพันที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ อาจมาเพื่อสอนเราว่า รักที่แท้ไม่ใช่การพันธนาการ แต่ คือการยอมให้กันได้เติบโต จงฟังฝันของคุณ เพราะทุกความฝัน คือเสียงสะท้อนจากใจ และใจนั้น มักรู้เส้นทางของเราก่อนเหตุผลเสมอ คิดดี ทำดี แล้วชีวิตจะพาเราไปในที่ที่ถูกต้องเสมอ พบกันใหม่ตอนหน้า กับฝันบอกทางเสียงจากใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่อง คิดดี ทำดี